โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับวันนี้นะครับเราจะทำการรีวิวตัวอมาโจนะครับฮีโร่ตัวใหม่ไม่ใช่ฮีโร่โปเกมอนตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาในเกม Pokemon Unite นะครับ เริ่มแรกนะครับเราก็จะมาดูที่ไอเทมนะครับ ไอเทมผมจะใส่เป็นอย่างนี้เลยนะโจมตีเร็วนะครับโจมตีติด critical แล้วก็ Buddy Barrier นะครับเอาไว้กันตายนะ ตัวอมาโจนะครับสายนี้นะครับเป็นสายที่ที่เราจะเล่นวันนี้นะเป็นสายที่โจมตีเร็วมากนะครับนั้นเหมาะกับการที่เราจะเอา Muscle Band มามากเพราะมันจะทำให้โจมตีเร็วแล้วก็ ศัตรูยิ่งเลือดเยอะเนี่ยเราจะยิ่งตีแรงนะครับ และใส่ critical มานะครับเพราะว่าตัวอมาโจมีอาการอัตราการโจมตีที่เร็วนะครับแล้วก็ สามารถทำให้ติด critical ได้นะครับ เพราะติด cri มันก็จะแรงมากนะครับ สายที่เราจะเล่นในวันนี้ก็เป็น Triple Add นะครับแล้วก็ Top Kick นะครับ เป็นสายที่ทำให้ buff ให้ตัวอมาโจตีเร็วนะครับ ไอเทมก็จะประมาณนี้นะครับต่อไปเราจะไปดูการใช้ skill ของตัวอมาโจนะครับว่า มีเทคนิคการใช้แล้วก็มีเงื่อนไขในการใช้หรือว่าใช้อย่างไรบ้างนะครับ โอเคครับวันนี้เราก็จะมาดู skill ของตัวอมาโจนะครับว่า วันนี้ผมจะเล่นเป็นสายอะไรนะครับสายแรกนะครับที่ผมจะรีวิวในวันนี้ก็คือสาย skill Triple อ่า Triple Add หรือเปล่า Triple Eight หรือไงเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้ นั่นแหละครับ อมาโจนะครับจะทำการหมุนโจมตีสามครั้งนะครับ แล้วความเร็วจะได้ความเร็วตัวอมาโจนะครับจะได้ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นนะ จะเห็น buff จากข้างล่างนะครับ คือถ้าโดนครบสามครั้งจะโจมตีเร็วมากนะแต่ถ้าโดนไม่ครบมันก็จะ ตีช้าลงนะครับแต่นี่มันเป็นหุ่นไงมันเลยโดนง่ายนะครับ ถ้าเป็นคนเขาจะเดินหลบไม่ได้ครับ สังเกตว่าโจมตีเร็วมากนะครับ ตอนเลเวลสิบห้านี่คือแบบตีโคตรเร็ว ต่อไปนะครับเป็น skill Top Kick นะครับ ก็เป็นการกระโดดเตะไปนะครับ แล้วศัตรูก็จะโดน damage นะ damage ที่พื้นนะครับ จำง่ายๆนะครับ แถมทำให้ตัวอามาโจได้โล่นะครับ ถ้าเรามีหลอด ขึ้นเกจอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวอามาโจนะครับ skill มันจะแปลกกับคนอื่นตรงที่ว่าถ้าเรามีเกจข้างบน ทุกคนเห็นเกจตรงชื่อไหมล่างชื่อ อันนี้มีสองเกจใช่ไหมครับ อันเนี้ย skill มันจะเป็นธรรมดาอยู่ไง แต่ถ้าเราครบสามเกจเมื่อไหร่ skill มันจะเปลี่ยนไปนะครับ จะทำให้ได้ เอช พี แล้วก็ได้เลือด แล้วก็ถ้าเป็น skill นี้จะได้โล่นะครับ ถ้าเป็น skill นี้ก็จะแรงขึ้นแล้วก็ ตีเร็วขึ้นนะครับ ตัวมาโจนะครับเหมาะกับการตีติด critical มากๆนะครับ เพราะว่ามันจะโจมตีเร็วนะครับสายนี้ อยู่ใน move นะครับ ก็เป็นการกระโดดขึ้นไปเตะธรรมดานะทำ damage ลงมา แต่ว่ามันจะล็อกแค่เป้าหมายเดียวนะครับ ที่จะโดน นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ skill นี้ของอามาโจนะครับ เวลาใช้นะครับ ทุกคนพยายาม เก็บเกจได้สองเกจนะครับ เกจมันได้อยู่ตลอดนะ ถ้าเป็นสองเกจ แต่เกจนี้จะขึ้นตอนล่างสามนะครับ ถ้าล่างหนึ่งกับล่างสองยังไม่ขึ้นนะ คือถ้าทุกคนใช้ไปเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันจะได้ passive เลย อ่าเดี๋ยวผมปิด cooldown ให้ดูกัน มันจะทำให้ไม่ลด cooldown เลยนะ เอ้ยไม่ติด cooldown ดูนะครับ นี่ไม่มี cooldown ใช่ไหม ถ้าเราใช้ถ้าเปิดได้ท่านี้ นะครับว่ามันใช้ได้ถึงสามครั้งใช้ต่อเลยด้วย แต่เวลาจะตามประตูนะครับ ผมแนะนำให้ skill นี้ตามดีกว่านะ เพราะมันเร็วกว่า อามาโจเป็นตัวที่หนึ่งหนึ่งเก่งมากนะผมว่า นี่ครับการใช้ skill ของตัวอามาโจสายนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นสายโจมตีเร็วนะ เกมต่อไปเราไปดูภายใน gameplay นะครับว่า ผมจะใช้ มีเทคนิคในการเล่นอย่างไรนะครับ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกมนะครับนี่เรามาเล่นตัวอามาโจกันนะใน map ใหม่เลยทีเดียว แต่เป็น map ที่ไม่ใช่โหมดจัดอันดับนะครับ เพราะว่าในโหมดจัดอันดับนี้แย่งตัวอามาโจมากมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะครับเก่งมากๆนะครับ ต่างจากตัวจูนิเปอร์ที่เข้ามาเลย เลเซอร์เลฟนะครับอธิบาย skill นะครับเลเซอร์เลฟนะครับจะทำการ ยิงกระสุนใบไม้ออกไปนะครับแล้วก็ทำให้ติด critical นะครับ ทำให้การโจมตีเราติด critical เยอะขึ้นเฮ้ย Rapid Spin ก็เป็นการหมุนตัวไปตีครับ อันนี้เขา จะตายเราก็จะตายจะตายกันหมดแล้ว โอ้ เคโคกาเขาเล่นเป็นนะครับเนี่ย ทูได้เดี๋ยว โอ้โห ไม่รอดแล้วมั้ง โอเค ผมว่าเราจะเล่นเกมนี้ยากเพราะเกโคกานะครับ โอเคครับเราวิวัฒนาการแล้วนะครับ เป็นร่างสองตอนเวลสี่นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ อัพเวลไวเหมือนกัน เป็นตัวสามร่างที่อัพเวลไวมากนะครับ โอเคเราได้ skill นะครับตอนเวลห้า โอเค skill นี้มันทำให้เราโจมตีเร็วขึ้นนะครับถ้าเราโจมตีโดน ตายไปแล้ว ผมจะเข้าไปชุดได้ไหมเนี่ยน่าจะตายเองไหมเนี่ย ว่าผมไม่น่ารอดนะเนี่ย ไม่ได้เอาสกอร์ชิลมาด้วย โอเคเป็นการที่ฝืนไปมากๆดีที่อูอุกได้ไปนะครับ นี่ก็รอก็ยืนนิ่งไปแล้วครับ ช่วงนี้ใครไม่ได้เล่นตัวมาโจก็อาจจะแบบออกจากเกมไปเลยนะครับทุกคนก็ระวังพวก เอ เอฟ เค ด้วยนะครับ นี่เขารีบเปลี่ยนลิงด้วยนะ อัพเป็น top click นะครับ คนจะเห็นเกจที่อยู่ข้างบนสามเกจนะครับ เวลาจะจะเราจะต่อสู้เนี่ยพยายามเก็บให้ได้สองเกจนะแล้วเราจะใช้ skill ต่อเนื่องได้นะครับ แล้วก็ทุกคนเห็น skill top click ไหมมันจะมีเส้นที่อยู่บนพื้นใช่ไหมครับอันนั้นมัน slow ศัตรูไว้ด้วยนะ slow แบบมากๆอ่ะ นี่กองพึ่งกำลังจะเกิดแต่ไม่มีคนอยู่นะครับผมจะไปชูดแล้วกัน ไม่ได้นะครับ เปิดด้วย skill นี้ไปนะครับเพราะว่า จะทำให้เราโจมตีเร็ว อือหือได้ป้อมได้เนี่ย เขาอยู่คนเดียว ไม่โดนว่ะ โดนโดนอยู่โดนอยู่ ผมว่ามันแบบดูได้ง่ายกาเบียสผมยังไม่ลองกาเบียสนะกาเบียสมันไป rework มา อาจจะทำให้โหดเร็วขึ้นมั้งครับ แต่ซาไนผมไปลองมาแล้วโคตรโหดเลย คือมันไม่ใช่ตัว late game อีกต่อไปนะครับ เดี๋ยวมีเวลาค่อยเอามาลงนะครับตัวซาไน นี้ไม่มีคนกันบน เราเก็บ stack สองใช่ไหมครับ slow slow ulti มาเลยจ้าอุ้ยเล็งไม่โดนเดี๋ยวไปเล็งตัวปลอม หืม กบนี่มันก็ผิวเหลือเกิน อ้าว เจอคนหลงทาง ตีสด อ่ะคือ พิษเขาก็หนืดมากเลยนะ อ้าวตายไปนะ โอเค กลับมาทางเดิมแล้ววะ เขาน่าจะฟันฮิตที่สามพอดีเขาเลย ฟันกลับหลังมานะครับ เขาก็เลยติดสโลว์ผมนะ ข้างล่างนะ ชูได้อยู่ แต่เราจะรอดหรือเปล่า โอเค ไม่รอดแล้วครับ เพื่อนไปนู่นมาแล้ว ถ้าอยู่ในมูฟมาทันผมว่ารอดนะเนี่ย เพราะผมเอา buddy barrier มาด้วย เราจะได้เกาะแล้วเราก็จะตีต่อเนื่องนะครับ ไม่มีใครไปกันบนเลย มีสี่คนนะครับ แต่ชนะหรือเปล่า จะไปกันบนแล้วกัน เอา skill เก็บเก็บ stack ก็ได้เนี่ย ให้ได้สอง สอง stack นะ เราจะเก่งมากๆนะเวลา fight ผมไม่อยากใช้ ulti เลยว่ะ โอ้โห ulti ไม่ได้ เขา ulti ก่อน โอ้โห มันก็ตีเร็วกว่าดิเนี่ย ถ้าเมื่อกี้ผม ulti ทันน่าจะชนะอยู่นะครับ อย่างไร รอดไปแล้ว อยู่ในมูฟอ่ะ สังเกตว่าสายนี้เน้นตีปกตินะครับ skill อะไม่ค่อยแรงครับ แต่เราจะตีปกติเอาเนาะ skill ไว้ slow เขานะครับ เฮ้ยเขาเล่นสายนี่เหรอ ว่าไม่น่าสู้เราได้นะ สายเรามันสายตีเร็วนะครับ เขาเป็นสาย burst skill นะ อุ้ยโดนดัก จูดได้ปะวะ ไม่น่าได้ เราตั้งสี่สิบเก้าสกอร์ ถ้าเมื่อกี้สกอร์น้อยๆอาจจะ ชูดได้นะครับ อาจจะรอด โอเค ไปล่างกัน เขามีอยู่ในมูฟ โอ้โหผมเตะได้หมดผมเตะได้หมด อือหือ โอเคเก็บหมด ไปชูดทันไหมนะ เขาน่าจะเกิดพอดีนะครับ ผมว่ามาโจเนี่ยสามารถเอาไปป่าได้เลยนะเวลไวด้วย เจอไอ้กบอีกแล้ววะ จะตายเพราะไอ้กบอีกแล้วปะเนี่ย โอ้โหเพิ่มเลือดไม่ทัน เพื่อนไม่อยู่นะเพื่อนไปเอาเต่านะครับ เราไปสดในป้อมเขาไปหน่อย ถึงท่านติเนี่ยเตะหมูก็จะโกงไปหรือเปล่า แบบใครที่อยู่ข้างๆข้างๆศัตรูตัวที่เราเล็งเนี่ยแล้วเราเตะได้นี่คือแบบ เตะได้หมดอะคือจะโกงมากเลย ขอเก็บเกตอยู่ในมูฟสักครู่ ผมว่าเขาอาจจะมีคนที่จะแอบมาชูดหรือเปล่าเพราะมีลูคาริโอนั่นไง ลูคาริโอเกโคกะ ลูคาไปไหนไม่รู้นะครับ แต่เก็บไอ้ตัวนี้ได้นะ เอาใครดีวะเนี่ยไม่อยากเอาเกโคกะเลยวะ จุกเหรอจุกเหรอเราฮะ เอาเก็บ พิเซอร์ไปแล้วเหรอ ไหวแท้ คือเพื่อนเราตีใหญ่เลยมั้งนะ ผมก็ไม่ได้มองเลย เข้าไปด้วยความรวดเร็ว รอดไหมเนี่ย นัวไปแล้วจังหวะนี้นัว ไปโดนอันติ โอ้โหไม่ลดพอเรามีโล่ ผมตีใครได้บ้างวะเนี่ย โอ้โหมัน เลือดไม่ลดกันเลยแฮะ สังเกตว่ามาโจได้เวลาแบบไฟเยอะๆนี่ดูดเลือดยับยับ คือเวลาเราเก็บได้สามเกตอะ skill เราจะดูดเลือดทุก skill นะครับ ไปเล่นไหนดี อ่ะแล้วมาหมด ไม่น่าทันนะครับ ปล่อยข้างล่างไปก็ได้นะ เราได้ชุดกันไปเยอะแล้ว น่าจะชนะนะครับ เฮ้ย ทำไมมันเยอะจังอะ โหตายเลยครับ ตายแล้วครับ โอเคครับก็จบนะครับสำหรับการรีวิวตัวอมาโจนะครับ ใน patch ปัจจุบันนะครับ หน้า scroll เขาก็เปลี่ยนใหม่นะสวยมากเลยนะ ก็ถือเป็นตัวที่อ่าผมว่าอยู่ในขั้นเก่งนะ ถามว่าโกงไหมมันไม่ได้ burst ขนาดนั้นนะ มันต้องอาศัยการตีต่อเนื่องแบบโจมตีเรื่อยๆนะ เพราะว่า skill เขาไม่ค่อยแรงนะ แต่ว่าที่แรงคือการ เอ่อโจมตีเร็วนะครับ เพราะมันตีเร็วมากนะ แล้วก็ skill มันรี cooldown ได้ด้วย ความโกงอย่างนึงก็คือดูดเลือดนะครับ damage ที่ทำได้ก็หนึ่งแสนนะครับ เพราะว่าคางนู้นก็น่าจะเล่นไม่ค่อยเป็นกันด้วยนะ เป็นโหมด standard นะ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับนะ อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ